ผมไม่ต้องไปมี เงินเป็น มากมายอย่างคนอื่นละ มีเกินใช้ก็ไร้ประโยชน์ ผมก็กินแค่3 มื้อเจ็บไข้ได้ป่วยผมก็ยังเบิกได้นะผมก็ยังเบิกได้ ถ้าไปโลภ มันไม่มีถ้าไม่มีพอพานออ่างคือไม่รู้จักพอเนี่ย
ครับ
ชีวิตก็ไม่พบความสุขหรอกครับมันก็ทะเยอทะยานไป เราเอาว่าถ้าเรารู้จักพอเนี่ยชีวิตก็จะมีความสุข
โอ้โห
ที่จริงใจผมเนี่ยปรารถนาก่อนที่จะสิ้นชีวิตเนี่ยผมอยากไปปลูกกระท่อม อยากไปปลูกกระท่อมเล็กๆที่มันกว้างสัก3 เมตรคูณ3 เมตรมีเพิงมาสัก1.50 เมตรมีห้องน้ำข้างหลังหน่อยห้องน้ำก็ไม่ทำดีไปซื้อถัง200 ลิตรมา
ครับ
ต่อสายยางมาหรือจะไปดูดสายยางหรือจะขุดอะไรมาแล้วก็ขันลากหัวตักอาบน้ำ กลับไปคืนสู่ธรรมชาติ วันหนึ่งเราสิ้นชีวิตไปเนี่ย ก็ไม่อยากเผานะอยากให้ฝังร่างในดิน ฝังร่างในดินแล้วเนี่ยร่างกายผมเนี่ยยังเป็นประโยชน์แก่พืชแก่ผักแก่ดิน
ครับ
ซึ่งมันจะเจริญเติบโตมาเป็นอาหารให้วัวให้หญ้าให้หมาให้วัวให้แกะให้อะไรก็เป็นวัฏจักรชีวิตอย่างเงี้ย ก็เจียมมีเจียมอยู่อย่างเงี้ย ไปไหนแต่งตัวก็ที่แต่งตัวเสื้อผ้าเนี่ยหรือไปใส่เข็มขัดบางคนบอกเฮ้ยเดี๋ยวนี้ใส่เข็มขัดราคาแพงลูกซื้อให้